โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ถนนด้วยเล่นถนนด้วย ไม่ไม่ไม่ต้องกระโดดกระโดดไปกระโดดมานะเว้ย รั้ว
ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้เดวหน่อยใครเด้ามาแล้ว ขอบคุณขอบคุณหวัดดีครับหวัดดีทุกคนขอบคุณทุกกดไลค์กดแชร์ไปคนดูหกคน
ไม่กระโดดออกไปข้างนอกนะ
คนดูหกคนเองเหรอ
มามาทุ่มหนึ่งนะทุ่มหนึ่งนะทุ่มหนึ่งนะ
ไหวนะเว้ยไหวนะเว้ย
ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้วเตรียม
ไป
ไปเลยเพื่อนเลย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 
ชนไปชนไปเลยชนไปเลยชนไปเลย ชนไปเลย
กลับมาทำไมชนกันทำไมชนกันทำไมชนกันทำไมมาเลน
ยืนมาเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเราก่อนมาเราก่อนมาเราก่อน
มาเรามาเรามาเราดูนี่มาเรา
มาเราเดินมาเรา
เล่นมาเราก่อนเพื่อนเล่นก่อนเพื่อนเล่นมาเรา
เล่นมาเราเล่นมาเราเล่นมาเรา
ถอยไปถอยออกไปถอยออกไปวนออกไปวนออกไป
ฝั่งเดียวกันเพื่อนมึงลงตรงนี้
มามาลงฝั่งเดียวกัน
ลงฝั่งเดียวกันลงตรงนี้ลงตรงนี้เพื่อนลงตรงนี้
เล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันมึงหลุดไปมึงหลุดมากลับมามึงหลุดมากลับมาเพื่อนมึงหลุดมากลับมารวมเพื่อนมึงหลุดมากลับมารวมเพื่อนก่อน
มึงกลับมารวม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 กลับมารวม
ดีเคดีเคดีเค มึงกลับมารวมก่อน
รวมรวมรวม
รวมรวมรวม
ไม่ชนเลยเพื่อนดีเคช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 น เล่นขวาเล่นขวาเล่นกันมึงเล่นกันเล่นกลางไฟไว้ เล่นกลางไฟไว้เล่นกลางไฟไว้เพื่อน ไปชุบเพื่อนเยอะดีเคชุบเพื่อนเยอะเลยเพื่อนตายไปชุบเพื่อนดีเคชุบเพื่อน
พี่โลพี่โลพี่โล
ไปชุบเพื่อนหน่อยดีเคดีเค
เฮ้ยขวารถ
ไปทางเพื่อนเราไป
มึงเอาเพื่อนเรากลับมามึงเอาเพื่อนเรากลับมา
เพื่อนมึงเฮียอะไรเพื่อนมึงเฮียอะไรวันนี้มึงโดน
เฮ้ยมึงเห็นไหมมา
ตายตายห่า
เออกูเห็นไอ้สัตว์โดนแน่ไอ้เฮียโดนแน่ไอ้เฮียดีเคโดนแน่ไอ้สัตว์
มา
โดนแน่สัตว์
เพื่อน
วินวินกูอยู่วินปิดได้วิน วินปิดได้วิน
เพื่อนหาเคเพื่อนหาเคเคเพื่อนหาเค
ไปหนึ่ง
พี่ดักเกิดพี่ดักเกิดพี่ดักเกิด
ต้องชุบเพื่อนนะ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเอาไปเอาไปอีกเอาไปอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก
โง่ไอ้เหี้ย เอาเพื่อนมาเพื่อนที่หลังข้างหลังข้างหลังได้ สายมือสายมือสายมือทิ้งตบหน่อยใครอะ ตบทิ้งหน่อย ข้างหลังข้างหลังไฟ
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
พี่เคพี่เคไป พี่เคพี่เคมันมีคนมาเอาศพ
เคเคเหยียบไปเลยเคเหยียบไปเลย เคเหยียบไปตัวนี้ตัวนี้
มึงรีเพื่อนเรามามึงอย่าให้เพื่อนน้อง
ไอ้เหี้ยตายเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนเรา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 ได้เพื่อนเราได้เพื่อนเราได้เพื่อนเราไหวเพื่อนเราไหว
หลังบ้านหน่อยเร็ว
เลยดันขึ้นมาเลย
หลังบ้านหน่อยหลังบ้านหน่อยกลับมากลับหลังหน่อยเร็ว
เดี๋ยวเขาเพื่อนดันขึ้นมาศพเพื่อน
ยังไม่ตายมันยังไม่ตายมามามาผมยืนให้ผมยืนให้
มันจะโดดมันจะโดด
กูมาลีหลังบ้านเต็มเลยมาลีหลังบ้านเต็มเลย
ไอ้ทักอะทักอะรอเพื่อนเล่นเพื่อนเล่นเพื่อน
เพื่อนเราอยู่นู่นโอเคกูเจอเพื่อนไกล
ยันมันยันมันยันมัน
เฮ้ยตรงนี้มันชุบสองตรงนี้มันชุบสองเพื่อนฟังกูหน่อยตรงนี้ชุบสอง
ปิดชุบหน่อยมาปิดชุบหน่อยข้างหลังปิดชุบหน่อยปิดชุบหน่อยปิดชุบหน่อย
ไปไกลไปไกลกลับมาเคลียร์หลังบ้านหน่อยเร็วกลับมาเคลียร์หลังบ้านหน่อย กลับมาเคลียร์หลังบ้านหน่อยเฉา มาชุบเต็มเลยชุบหลังมาเต็มเลยมาชุบหลังมาเต็มเลย
พี่เกิดพี่ไปเล่นกับเพื่อน
ตรงนี้เกิดนะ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 
เอาเอาทิ้งเอาทิ้งใกล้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 
มาเล่นเรื่องผมคนนึงดิ
พี่พี่ครบแก้วหน่อยครบแก้วหน่อยครบแก้วหน่อย
กูเยอะ
ผมอะไร
กูเยอะ
พี่เจดิเอาพี่เจดิ
เกียวต้องถอย เกียวออกมาเกียว
โอเคโอเค
เฮ้ยมันดันขึ้นมามันดันขึ้นมามันดันขึ้นมามันดันขึ้น
มึงควักปืนคนหนึ่งควักปืนคนหนึ่งควักปืนคนหนึ่งฟังกู
โยพี่เท้าเล่นเลยเล่นเลย
ได้แน่ได้แน่ได้แน่
หนีไปไหน
หนีไปไหนจ้าหนีไปไหนไม่เกรงใจเกรง
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ
ขึ้นรถไหม
เจนเฮีย
สวยนั่นแหละใจเย็นเฮียอะไร
อินเดียมันเด็กขี้แค้นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
เป็นรองพวกกูตลอดไปนะครับไอ้เหี้ยแกงใต้ตีนไอ้ควาย
พอแล้วพอแล้ว
มาดิมาดิถอยถอยเป็นรองพวกกูตลอดไปไอ้เหี้ยแกงใต้ตีนไอ้สัตว์เหี้ยหนีไหนสัตว์มึงชุบดิมึงไม่ชุบดิสัตว์มึงไม่ชุบดิ
หยิบศพหยิบศพคนอื่นไม่รู้ทำอะไรหยิบศพหยิบศพหยิบศพเช็คศพข้างๆให้หมดเช็คศพข้างๆให้หมดฟังกู
พี่เท้าเรือต้องลงว่ายน้ำไปดูนะไม่รู้มันตายเปล่า
กลางไฟมึงฟังกู
จ้านี่ดิพี่จ้า
มึงเช็คข้างๆให้หมดมึงเช็คขอบขอบถนนให้หมด
พี่ตาหน่อยฟังพี่ตาหน่อย
มึงเช็คในพุ่มด้วย มึงรีเช็คเพื่อนในพุ่มด้วยว่าเพื่อนเอาไปทิ้งในพุ่มเปล่า
เฮ้ยซ่อมรถซ่อมรถซ่อม
ทำอย่างนี้เพื่อน
เห็นแล้วเพื่อน
ศพเหลือปะขอศพขึ้นด่วนแล้วปะขอขอขอไปด่วนหน่อยดิขอขอหน่อยไหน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 
มีศพเหลือมาศพเหลือศพเหลือนะ
ไหนวะ
พอแล้วพอแล้วถือโซ่มึงเลิกบัฟ
แล้วไอ้เหี้ยมึงจะให้ค่าเหี้ยอะไรมันเยอะวะกูถามจริง
เฮ้ยพอแล้ว
หาจิ้วไม่เจอ
หามัดแต่งให้หน่อย
กูหากูไม่เจออยู่นี่
กดล็อกก่อนดิล็อกล็อกล็อก
เกียร์หมดนะ
เอาตัวนี้ไปไหมพี่พี่ผมแดงอ่ะ
ไม่เป็นไรนะเองเดี๋ยวจบหาอะไรอะไรอะไรไอ้สัส
เอาตัว
ให้กำลังใจกูสิคะมึง
เรียกแล้วเอาขอไปด้วย
ทำไมพี่มันมันวางอยู่ข้างบนรถวะ
มันตี
พี่ อี เอ็ม พี มันยังไม่หมด
โอ้ยทำไม่ได้หรอ
มีกล่องมีกล่องมีกล่อง
มีศพเหลือไหมนะ
ก็มาเลยหกเก้าเก้าหกเก้าเก้า
กล่องอะไรนะ
หกเก้าเก้า
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปครับมา
ไปนั่งบนแดง
มีศพไหมมีศพไหมขอศพนึง
เฮ้ยรถรถธรรมดารถธรรมดาโยนโยนให้จุ่มเลยดิ
เอามาจุ่มจุ่มจุ่มมากูไปเอาให้จับเลยเอาให้จับเลยกู
จับจับจับไอ้จับไอ้จับ
รถติดสัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วพี่ต้องซ่อมเร็ว
เลยสัตว์
ใช่
นี่มันน่ากูละ
อีเหี้ย
มาจัดเลยดิ
ติดรถกูด้วย
พี่ซ่อมแล้วขับออกได้ปะ
ที่ซ่อมไปแล้วมันมันไม่ติดใจอ่ะ
ใช่เหรอ ตัวดีครับมันไหลจัดเลยแหละ นี่ครับ มันไหลมาก
ก็รอรอ อี เอ็ม พี หาย
ไปข้างนอกพี่เดี๋ยวบอกให้พี่ครับกับเจนออกไปข้างนอก
ตรงนี้พี่
ทางไหนทางไหนหลังไฟเขาหรือหลังไฟเรา ทำบ้าน DK ทำบ้าน DK
เพื่อนเรามาน้อยอ่ะ
ทำมาลิสอ่ะทำมาลิสไปทำมาลิส
เพื่อนเราติดงาน
นู่นนู่นมา
รถธรรมดาโยนให้ผมแดงก่อนนะ
ขับไปทางบ้านโอเวอร์อะ
เออ
พี่ขึ้นตึก
ธรรมดาแรกหนึ่ง
พอแล้วอย่าเด้ง
ถ้าถ้ารถเหลือ
มันยืนหัวแน่
ยังอยู่ในวงใช่ไหม
น่าจะน่าจะไม่มีศพพี่น่าจะไปกับกลุ่มใหญ่
ขอบครับ
ต้องซ่อมปะ
เออต้องซ่อมไอ้เหี้ยหายพอดีกูขึ้นรถพอดีเหลือเชื่อว่ะ เหมือนเราโหดคู่แรกนะปะน่ะทำไมฮอมเยอะจังวะ
ไม่ไม่ในแบบมี อี เอ็ม พี อยู่อ๋อครับอ่ะ
ไม่เป็นไรแอดมินเปิดเปิดโหมดในนี้เลยเปิดเปิดพูดเลย
สองสองศูนย์เจ็ด เป่าเบอร์หนึ่งห้าเก้า
เจนค่อยๆ
ไม่ต้องปิดหรอก